สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาเสนอล้อแท้กันนะครับสำหรับวันนี้แล้วตัวนี้นะครับพอดีมีลูกค้าถามมานะครับสำหรับล้อตัวนี้ก็ไม่ได้เอามาไลฟ์สักพักหนึ่งแล้วแหละก็คือเป็นล้อของ Isuzu Mu-x ตัว Iconic นะครับตัวนี้เป็นล้อ standard เลยตัวท็อปขอบ18รถออกประมาณปี 18 นะครับกับล้อลายนี้นะครับโดยประมาณนะครับหน้าตาของมันจะเป็นลายก้านคู่นะครับสีออกลงดำหน้าเงานะครับถ้าเป็นตัว standard จะเป็นล้อสีบรอนซ์นะครับปกตินะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับล้อแท้นะครับวิธีดูนะครับอย่างแรกเลยถ้าคุณซื้อล้อของรถ Isuzu คุณจะต้องมีตา Isuzu บอกไว้ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ18นะครับกว้าง7นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่33นะครับเห็นอะไรไหมครับรถ Isuzu นะครับล้อของเขาเป็นขอบ18ก็จริงแต่ความกว้างของล้อมันจะแค่7นิ้ว นะครับเทียบเท่ากับพวกล้อรถเก๋งเอง standard นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่ารถ Isuzu เขาเน้นประหยัดน้ำมัน นะครับแล้วก็หน้ายางหน้าล้อ7นิ้วเนี่ย เพียงพอแล้วนะครับต่อการใช้งาน นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ล้อหน้ากว้างเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทั้งมาได้นะสินค้ามีบริการของเก่าเทิร์นได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ